ค่ะกระซิบบอกเราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับ Mitsubishi Strada Grand สองจุดแปด ปีศูนย์ห้า สี่ประตูนะคะ คันนี้ราคาเงินสดค่ะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สภาพดังในรูปเลยนะคะทุกท่าน รถปีศูนย์ห้าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น สีสันดูสวยดูดีนะคะ รอบคันค่ะทุกท่าน มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ภายในสภาพตามนี้นะคะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ พวงมาลัยสี่ก้านนะคะ รถสวยสภาพดีเดิมๆใช้งานได้เลยค่ะ ขับขี่ได้นะคะ ทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะ ห้องโดยสารกว้างๆสวยสะอาดด้วย สนใจดูรถได้แถวโคราชค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการเดินทางไปดูรถ ท่านสามารถคุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เงินสดอย่างเดียวนะคะ แอดมินเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ